ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผม ช่างต้นครับ จากช่องสอสุขนันท์ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแบบบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ แบบบ้านหลังนี้ เอ่อ ให้ชื่อว่า เอส สอง นะครับ S ที่มาจากสุขนันท์นะครับผม เอ่อ บ้านหลังนี้จะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง โถง หนึ่ง ระเบียง หนึ่ง ชั้นลอยนะครับผม ในราคา สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับผม เอ่อ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดและส่วนต่างๆของตัวบ้าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องสอสุขนันท์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จากทีมงานครอบครัวครับผม ทีมงานลูกหมูการช่าง เพราะพ่อชื่อหมูครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บ้านหลังนี้นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ กว้าง หก เมตรนะครับผม ลึก หก เมตรเท่ากันนะครับผม ตัวบ้านจะยกสูงจากพื้นเนี่ย หกสิบ เซนนะครับ จะมีบันได สาม ขั้นนะครับผม พร้อมระเบียงด้านล่าง แล้วก็มีชั้นลอยด้านบนนะครับ เป็นชั้นลอยดาดฟ้านะครับผม อ่า นี่ครับ บริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวจะยกให้ดูด้านหน้าบ้านนะครับ อ่า นี่คือส่วนของหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ หน้าบ้านนะครับ กว้าง หก เมตรนะครับผม อ่า แล้วเดี๋ยวดูด้านข้างครับ นี่ด้านข้างก็คือ อันนี้จะเห็นส่วนของห้องนอนนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นส่วนของชั้นลอย ก็จะเห็น เอ่อ บริเวณระเบียงด้วยนะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นฝั่งของ เอ่อ ห้องโถงนะครับผม ห้องโถงพร้อมห้องน้ำนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็คือจะไม่มีหน้าต่างเหมือนด้านห้องโถงนะครับ หลังคาเราก็จะเทราดลงด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเห็นในส่วนของชั้นลอยนะครับ อันนี้จะเป็นภาพท็อปจากด้านบนนะครับ ก็คือจะเห็นทั้งพื้นของชั้นลอย แล้วก็ในส่วนของหลังคานะครับผม อ่า ทีนี้เดี๋ยวเปิดให้ชมข้างในนะครับ เดี๋ยวขอเปิดหลังคาแป๊บหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ต้องเปิดหลังคาก่อน อ่า เปิดหลังคาแล้วครับผม ชัดไหมครับ ถ้ายังไม่ชัด เดี๋ยวผมเปิดชั้นลอยอีกชั้นหนึ่งครับ อืม ยกชั้นลอยออก ฟืบ อ่า นี่ครับ ผมเปิดชั้นลอยแล้ว ทีนี้เรามาดูส่วนตรงนี้นะครับผม อ้าว เจ๊ เจ๊เสื้อแดงไม่ยอมลง เดี๋ยว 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 เอาเจ๊เขาลงก่อน ลงมานี่เจ๊ อืม ลงมา จะได้ไม่เสียว อ่า ส่วนแรกเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่ระเบียงด้านนอกตัวบ้านนะครับผม ที่จะอยู่ด้านใต้ของชั้นลอยนะครับ ขนาดห้อง ขนาดระเบียงตัวนี้ <laughs> ขนาดระเบียงตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ สาม เมตรคูณสาม เมตรนะครับผม แล้วก็จะมีพื้นที่ใต้บันไดตรงทางขึ้นชั้นลอยอีกนิดหน่อยนะครับผม ตรงนี้เราจะไม่มีราวเหล็กกั้นนะครับ เพื่อเน้นความโล่งและโปร่งนะครับ พอถัดต่อมาก็คือพอเราเราเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอในส่วนของด้านห้องโถง ฝั่งขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำกับห้องโถงอันนี้จะเป็นพื้นที่รวมกัน ขนาดของห้องโถงอันนี้จะอยู่ที่ ห้า เมตรคูณสาม เมตรนะครับผม พร้อมห้องน้ำในตัวนะครับ อ่า นี่ครับ ก็คือเข้าจากด้านของระเบียงเข้ามาปุ๊บก็จะเจอห้องโถงเลย อันนี้ครับ พร้อมห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอันนี้จะมีขนาดอยู่ที่เมตรยี่สิบคูณสองเมตรนะครับผม ซึ่งเป็นไซส์ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ กำลังพอดี ส่วนของห้องน้ำนี้ที่เราจะติดตั้งไปด้วยเลยก็คือจะมีในส่วนของชักโครก อ่างล้างหน้า แล้วก็ชุดฝักบัวนะครับผม แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม ลูกค้าต้องนำมาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอนนะครับ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวหมุนก่อน จับภาพใหม่ อ่า นี่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องนี้ขนาดอยู่ที่ สาม เมตรคูณสาม เมตรนะครับผม พร้อมหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ หนึ่งบานขนาด เอ่อ สอง เอ่อ สองเมตรห้าสิบ คูณเมตรห้าสิบนะครับผม ห้องนอน สามคูณสาม นะครับผม อ่า นี่ครับ เดี๋ยวหมุน หมุน อ่า ชัด ภาพชัดไหมครับ นี่ครับ ด้านหน้าบ้านนะครับผม นี่คือชั้นลอยนี่คือผม ผมดึงออกมานะครับ จะได้เห็นภาพภายในของตัวบ้านได้ชัดเจนขึ้นนะครับ อ่า นี่ครับ เอ่อ โครงสร้างชั้นลอยตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ จะเป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็วางทับด้วยแผ่นพื้นวีว่านะครับ อ่า นี่ครับ หมุนให้ดูด้านบนนะครับ อันนี้ในส่วนของหลังคา หลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับ พร้อมกุฉนวน อันนี้ครับห้องโถงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราหมุนให้ดูตรงบริเวณของทางขึ้นนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นประตูสำหรับทางเดินขึ้นเพื่อเชื่อมขึ้นไปถึงชั้นลอยด้านบนนะครับ จะขึ้นชั้นลอยด้านบนเราจะต้องเข้าผ่านระเบียงนะครับ อันนี้เราจะต้องตรงบริเวณระเบียงด้านนี้นะครับ เราก็เข้าผ่านห้องโถง ผ่านห้องโถงเสร็จเราออกทางประตูด้านนี้ปุ๊บเพื่อขึ้นไปด้านบนของชั้นลอยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาชั้นลอยเข้ามาก่อน อ่ะ เข้ามาแล้ว อันนี้นะครับ เห็นภาพไหมเอ่ย ก็คือเข้าจากด้านของระเบียง แล้วก็เข้ามาถึงห้องโถง แล้วก็จะขึ้นชั้นลอยนี่คือจะต้องผ่านห้องโถงเท่านั้นนะครับ ถึงจะขึ้นชั้นลอยได้ เอ่อ เพื่อความเป็นส่วนตัวครับ เลยต้องผ่านห้องโถง อ่า จุดชมวิวครับผม นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ชั้นลอยนี่ก็จะเป็นโครงเหล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็วาง แผ่นพื้นด้วยแผ่น วีว่าบอร์ดหรือแผ่นสมาร์ทบอร์ดหนา ยี่สิบ มิลนะครับ ราวเหล็กข้างบนก็จะเป็นราวเหล็กถักครับผม ตามสูตรเดิมครับผม แล้วก็ทาทับด้วยสีดำเงานะครับ ตัวนี้จะรวมโครงสร้างด้วยนะครับ โครงสร้างพื้นหมายถึงว่าเอ่อรากฐาน ก็คือเราจะเทพื้นคอนกรีตให้รอบตัวบ้าน แล้วก็รวมถึงใต้ถุนบ้านด้วยนะครับ พร้อมส้วมนะครับ ส้วมซึมก็คือบ่อส้วมที่เราจะขุดฝังไว้ด้านหลัง รอบตัวบ้านนะครับ ในราคานี้นะครับ ที่เราตีรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนไหนที่ยังรีวิวไม่ครบนะครับผมสอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ ช่างต้นบางปูได้เลยนะครับผมอ่ะโอเค ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวหมุนหมุนนะครับ หมุนให้ดูด้านข้าง อ้อผนังตัวบ้านตัวนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นไม้ฝาเชอร่านะครับผม เป็นไม้เทียมนะครับทั้งหลัง โครงภายในก็จะเป็นโครงผนังยิปซัมนะครับผม อ่านี่นะครับ ย้ำนะครับ บ้านหลังนี้ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งครัวเล็กๆนะครับผม พร้อมระเบียงและชั้นลอยนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท ผมช่างต้นครับ